มาเที่ยวกับครอบครัว พาพ่อมาแล้วก็พามิกกี้มาดูช้าง มิกกี้
Hä?
Gefällt dir?
Ja, wir haben ja noch nichts gesehen. So
มิกกี้ชอบสัตว์มากโดยเฉพาะช้างนะ เราก็เลยพามาดูช้างนะ แล้วดูนางดีมีความสุขมาก เราเคยถามนางว่าถ้าทำงานอย่างหนึ่งโดยที่ไม่คิดเรื่องเงินนางอยากทำงานอะไร นางบอกว่าอยากเป็นคนดูแลสวนสัตว์นะ อยากให้อาหารสัตว์ทำความสะอาดคอกสัตว์อะไรเงี้ย ดูหน้าตามีความสุขไหม ยิ้ม ซึ่งเราเป็นคนกลัวช้างกลัวสัตว์อะไรอย่างงี้มาก โดยเฉพาะหมานี่กลัวสุดๆ แต่ว่า ก็ต้องพามิกกี้มานะ เพราะว่านางชอบนะรักเขาก็ต้องตามใจเขาเนาะ
Hä? Das ist cool.
พอมาถึงตาเราที่ต้องไปถ่ายรูปกับช้างแล้วเสียวสันหลังมาก กลัว
Bin bei dir.
พี่สาวเราบอกว่าช้างมันชอบเธอนะ มันล็อกขาเธอด้วย และผิวแข็งขนหยาบมาก ขนแทงขาสุดๆ ตอนแรกยื่นตังให้มิกกี้บอกว่าเนี่ยเอาให้ช้างให้ติ๊บมัน มิกกี้บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวมันกิน โอ๊ย ช้างไทยไม่กินเงินค่ะ เอาให้ควานช้างอย่างเดียวมันรู้งานเวอร์
Gefällt dir, oder?
Ja, ist
ฮะ
schon was Besonderes auf alle Fälle, ja.
Ich habe Angst, ich will nicht.